ถ้าแกเตียวลุงเตียวกลำนู้กลำนี้อยู่กับตองตุนนะครับ เราเปรียบเหมือนพ่อแม่ของเรา คนแก่ แรกกล่าวเราเล็กๆ ถึงไม่ใช่พ่อแม่เราก็อุ้มเรา ใช่ไหมนะ ถึงทีนี้นี่ ฉันใดฉันนั้นเลยแม่ ถึงไม่ใช่พ่อแม่เราก็มาแลโนราห์ก็ทุกข์มานี่น้อง แกให้ไรไม่ให้ ก่อยไปขอเมียนะครับ อย่าขอแต่พี่ไหว เพราะว่าพี่ไหวก็ไม่รู้อะไรให้เหมือนกันน้องนะ คือถือว่าไม่ใช่แม่เราก็เปรียบเหมือนแม่เรา คนแก่ๆ นั่นนี่ลูกไหวเปรียบเหมือนแม่ทุกคนเลย แม่เนเบอร์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยมีกันนะแม่นะ ตอนนี้หมดแล้ว ไม่ต้องแหลงให้คนรู้นะครับ เรื่องเคยกุ้งอย่าแหลงบัดสีคน <laughs> เรื่องปลาหลังเขียวแม่ไปใส่น้ำแข็งอีกคนตาโป่งเม็ดตัวอย่าว่างอีลบ <laughs> มาให้ห่วงมาแล้วนะครับ ถึงทีนี้ต่อเดียวนะแม่นะ ลูกไหวก็ไม่ต้องการเล่นแน่นานแม่ เลิกตี 4 พอ แม่มือไม่ใช่ตัดยางนี่หลบไปหน่อย แม่นะ เหนื่อยจังแล้วนะแม่นะ ยกขึ้นยืนมัดแข้งมัดขา เอาไม้เราเต้นแอโรบิกกันสักที เอา <laughs> นะ ตอนนี้โรงโนราห์น้อย ถวายคุณหน้าโรงเต้นในนี้นะ ก็เหยียบว่าก็จะง่ายทุนมาทีหลัง แม่จองเต้นที่แม่เต้นตา พอได้คลายเส้นคลายสาย <laughs> มันยืดเส้นยืดสายนะครับ เอาเลยแม่ เอาละ เลิกเล่นเสียเวลา เอาในกลอง อย่าเยี่ยวตรงนั้น เอามาขึ้นเครื่องเพราะๆ สักทีก่อนนะแม่นะ ไม่ใช่วิเศษตรงไหน แต่ว่าทำด้วยความจริงใจให้แม่บายใจ เพราะเสร็จจากนี้นะแม่นะ ลูกไหวก็แก่ไปเรื่อย แม่ไม่ได้ไปแลมั่ง เอาแน่นะแม่ ที่แม่แลคืนนี้ ไปติดต่อทางห้างได้ทุกห้างเลยนะครับ โอ้ ถึงวันดีคืนดี โอ้ย คืนวันที่ 1 คืนวันที่ 1 ถึงวันดีและคืนดี คืนวันตี 1 ลูกไหวสวมเจิดน้ำเจิดใจ คืนนี้อยู่โหลคล้ายๆ กับลูกกลึง รู้ฟังเพลแล้วถึงง่วงนอนแล้วกันนี้ ถึงวันดีคืนดี คืนวันตี 1 ลูกไหวสวมเจิดน้ำเจิดใจ โหลคล้ายลูกกลึง เอาลูกปัดมารัดกึง กำไงพอถึงพอดี ระดับหัวหน้าโนราไหวต้องใส่เครื่องต้น สีเหลืองก้นน้ำเงินแดง แม่จองเออ มันเข้ากับแสงสี สวมกำไลแล้วต้นแขนให้พอแน่นเข้าที่ ประเพณีโนราเอ๋ย แบบสมัยก่อน แม่เคยดูมโนรา คืนนี้แม่ลุนเลอ แม่มาดูลูกสาวเอ๋ย แม่เคยดูมโนรา แล้วมาดูลูกสาวเอ๋ย ผิดตรงไหนแม่ช่วยบอก ตาแม่แน่เบอ อย่าว่าไหวแต่งหลอกลอน นั่นเสียงอย่างหรอยนั่น เพราะสำหรับโนราเอ๋ย นี่แบบสมัยก่อน ตามขั้นตอนแม่ก็รู้ ชาวนาโอและตาแก ยกตัวอย่างศิลปินบริเวณทิวนี้แม่นะ น้องหรือพี่นายนางยังไม่ยังเอ ลวดลายลายแผนกหนึ่งพอแปลกตาเก เป็นตัวแน่ตัวยง งามเหมือนหงส์บิน โนราแปลกตาเก พี่น้องเออ เนโชเจ้าดังจนถึงเลข 9 ราวแต่แบบศิลป์ ท่านอายุละไมคล้ายกับโนราพิณ เป็นศิลปินบ้านเรา ยายเออ เก่าแบบเดิม สมัยนี้ชาวนาโอเห็นแบบโบราณ เหมือนเลี้ยงเป็ดไว้กับบ้าน แต่ไม่ให้อาหารเสริม อามาพูดในกำเริบให้แม่เคลิบเคลิ้ม โนราเติมไม่ทำบทแต่กลอนสดแก่แกง เอากลอนสดเข้ามาใช้กาโชลายเสือ เกลือจุ่มเกลือเหลือจะเค็ม โนราเติมแม่เนอ สมัยก่อนเข้มแข็ง ไม่ทำบทแต่กลอนสด โตจัดเก่ง โตกับเปลือนแมงมือไม่แดงเท่าเดย แม่เคยเห็นเติมมินวาดกาจาดสนุก ตอนนี้มามีความสุข ทำพรือละแม่ มันทิ้งยุคลูกไหว เราไม่เล่นนิยายให้แม่สบายใจ แต่เสียงใจโนราหายากจริง โนราโบราณบ้านเรา แม่เออเอามาเทียบ โนราโบราณบ้านเราตั้งเอามาเทียบ เอามาเปรียบทั่วภาคใต้ พี่สาวเออ มีความดีหลายสิ่ง แต่โนราแบบเก่าๆ ถึงเราจะทิ้ง ความรักจริงคนแก่ๆ ไม่รู้จะแลใคร ยกตัวอย่างคืนนี้ พี่สาวเออ ในตามประสงค์ ได้แลลูกสมพงษ์และลูกไหว เล่นนั่งเกลียงแล้วเล่นล็อกแม่ไม่ตกใจเพราะแม่ปลาไม่สมพงษ์พี่น้องสกุลวงเจริญ มางานนี้การไอ้นกจะบอกให้รู้ไม่ใจแกล้งแกล้งจับกู พี่น้องให้คนดูต้องอ้างเอิญ เพราะพ่อกำนันแม่ละเมียดละเอียดเหลือเกินความเพลิดเพลินบุกเบิกให้เลิกโดรา ไว้รู้จักตันนานแต่ก็โตดรู้จักล้านกาไม่หมด แต่ลูกเคยปรากฏเท่านั้นในยศตาก็เล ท่านเป็นผู้บุกเบิกให้เลือกโดรา กานาแนวแน่พงตาแก่คือเกลย คือเกลย พอไม่พอกำนันกับเมลาเมียดยังมีเกียรติไม่ปิด เพลินปิดเมยังแววเซย เรียนไม่เล่นไกลตนบุญกูจนไม่ไปเลยไกลทำไกลได้พี่น้อง ยิ่งใจเมการู คืนนี้มาแสดงชี้แจงทั้งหมดไม่ใจพงทรยศให้พี่วยศรู้ เพราะเป็นยอดมาโดรามีกาตันอยู่บอกให้รู้นะพ่อแม่เจ้าตาแก่นาโอ ไว้แต่งตัวในยามกลางเหมือนองค์และแรกตีก้าวจงแรกเดียวแม่ วงจมปงกาไม่โลตีนี้ เป็นควันใจตาแก่พ่อแม่เจ้านาโอพ่อรำโจแล้วดนตรีตอนนี้ยังไม่เลิก เจ้าตาแก่แลนาโอแลไว้เล่นโบราณต่อเดียวอีกไม่นานแลนายปลานหัวหลานเทิกแล้วแล ว่าปีเละ ลุงไอ้ร้อยไม่ใจรัฐบาลจับนี่ จับโดรากากังกันตาย เรากานามาโดราก็ไม่เก็บเลิกอย่างเอิกเลิกตวนตบแม่เอ้ยอย่าลบเลย ขอเดชะบุญกุศลที่ทุกคนสร้าง ให้บุญอยู่กลางๆ เพลินพิศเออ งามแล้วงามเลย ไหวมารำทำพิธีดี คืนนี้แม่เอ๋ย ได้ชดเชยความรัก ไม่นักอุรา แม่ชอบหูชอบใจลูกไหวคืนนี้ หลบบ้านคอยซื้อวีซีดีกันอีกทีนะ แล้วลูกไหวประจำก็ไม่ทำท่า ถือว่ารำโมฆา แล้วรำบูชาน้ำใจ จะขอบคุณสมพงษ์แล้วเพลินพิศหลาน ไปช่วยผมไม่นาน แรกผมอยู่บ้านเมย แม่เนอ ยิงยนต์เข้าตา เพราะฉะนั้นทั้งสองคนบุญกุศลทั่วไป ไปแก่ไปไกล พี่น้องเออ ลูกไหวจะฝากรัก วันพรุ่งนี้โคจรไปนครสวรรค์ ดวงวิญญาณที่สำคัญ ไปปรากฏให้พงมียศศักดิ์ สงกรานต์นาไปถูกติดเพลินพิศที่รัก รับน้ำหนักในเหตุผลไปเที่ยวเล่นดนตรี บางครั้งมีความสุข บางทีแม่เออ มันก็ทุกข์เหลือเหตุ หลานสาวเรานั่นแหละ กาดกล่าวมังตาเม ให้ปิดสำแดงแปลงเพศเป็นเศรษฐี มาอวยพรให้เจ้างานเบิกบานความดี คืนนี้กราบเท้าให้แม่เข้าใจ โอ้สมพงษ์และเพลินพิศก็คิดอ่านบุญ ก็เคารพหลานนุ่น นั่นแหละเหมือนพ่อคุณโนราเว้ยแม่นะ